สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมสวัสดีชาววันอาทิตย์ทุกๆท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 12,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดดูดวงฟรีคนละ1คำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับโดยแบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับช่วงคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงความรักของชาววันอาทิตย์นะครับผมเอาดวงคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมประจำเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวคนมีคู่นะครับผม ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับประจำเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมสำหรับชาวคนมีคู่ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนาก่อนจะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับผมจัดว่ามีปัญหากับความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณเหมือนกันนะครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเอาแต่ใจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยชอบข่มชอบใช้อำนาจใส่กับอีกฝ่ายหนึ่งมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะขี้หึงขี้ตามขี้จิกมากพอสมควรเช่นกันนะครับผมเรียกได้ว่าฝ่ายหนึ่งก็ใช้อำนาจอีกฝ่ายหนึ่งก็ตามจิกตามระแวงตามหึงตามห่วงแล้วครับผมทำให้เกิดปัญหาแบบที่ไม่น่าจะเกิดกันมากพอสมควรเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างรักกันนะครับผมไม่ได้มีปัญหาเกิดเรื่องความชู้ส่งชู้สาวอะไรกันสักเท่าไหร่แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะขี้รำคาญมากเกินไปชอบใช้อำนาจใส่อีกฝ่ายมากเกินไปอีกฝ่ายหนึ่งก็งองแงงงองแงพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคุณกับคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่มันไม่น่าจะเกิดเลยนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากความที่ เขาไปแอบนอกใจหรือคุณไปมีคนมีแก้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีนะผมเพียงแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะคิดมากเกินไปหน่อยแล้วก็ตามจิกมากเกินไปแล้วผมอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยมีความรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยอะไรกันนักกันหนาแล้วก็ทำให้เกิดเหตุเกิดการทะเลาะกันแบบที่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะเลยนะครับผมแล้วก็พอมาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับผมความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะเพียงแต่ว่ามีเหตุนะครับผมอาจจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนจากกันก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็ไม่รู้ว่าประเด็นนี้หรือเปล่านะผมที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคิดมากเกินไปนะผมเพราะมันมีเหตุนะผมมีเหตุที่จะต้องพลัดพรากจากกันไปนะผมอาจ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมี Knight of Wands ขึ้นมาคู่กับ Chariot เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คุณและคู่ของคุณเนี่ยจะไม่ได้อยู่ด้วยกันค่อนข้างจะสูงมากในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับผมทำให้ในเรื่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมมันก็เลยมีปัญหาระหองระแหงกันนะครับผมว่าเอ้ยทำไมต้องแยกจากกันทำไมมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับผมหรือถ้าหากว่าคุณกับเขานะครับผมไม่ได้มีปัญหาในเรื่องไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของระยะทางไม่ได้มีเหตุจะต้องพลัดพรากจากกันไปไหนไกลๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจการเอาชนะค้านซึ่งกันและกันนั่นแหละครับผมทำให้คุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาแบบที่ไม่ควรจะมีเอาซะเลยครับผมเพราะว่าต่างฝ่ายจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างรักกันมากพอสมควรเลยนะแต่ว่าไม่มีใครยอมให้กันสักเท่าไหร่นะผมเขาก็ไม่ยอมเขาก็ชอบข่มชอบอะไรคุณเหมือนกันหรือในบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอกับสายจิกสายตื้อสายตามก็เป็นไปได้เช่นกันนะผมทำให้เกิดปัญหาโดยที่ไม่จำเป็นต้องเกิดเลยเพราะจริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะไปกับเขาได้ค่อนข้างจะดีนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องลดลงบ้างครับผมลดทิฐิลดความเอาแต่ใจลงบ้างก็จะดีไม่ใช่น้อยนะผมไม่ว่าจะมาจากคุณหรือคู่ของคุณก็ตามนะผมเพราะว่าไพ่บทสรุปของคุณเป็น Hanged Man นะผม Hanged Man เนี่ยสายแปลกสายประหลาดสายขวางโลกแน่นอนนะผมคุณเจอคู่รักที่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยไม่ค่อยจะยอมคนเอาสักเท่าไหร่นะผมแล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงแล้วผมมีความเอาแต่ใจมีความใช้อำนาจซะด้วยมีทั้ง Emperor ขึ้นมาคู่กับ Hanged Man คุณค่อนข้างจะปวดหัวกับคนรักของคุณคนนี้เลยนะครับผมในบางคนอาจจะไปเจอเรื่องระยะทางซ้อนเข้าไปอีกนะผมแต่ถึงจะไม่มีเรื่องระยะทางเนี่ยเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าถึงลำบากอยู่แล้วนะครับผมเป็นคนที่เรียกได้ว่าเลือดจะไปลมจะมาผมวันไหนดีก็ดีดีวันไหนจะร้ายก็ปั่นป่วนทำให้คุณปวดหัวได้เช่นกันนะผมมันจะเป็นสาย Hanged Man เนี่ยโอ้โหรับรองได้เลยว่าคุณเจอคนที่ค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวแล้วก็นิสัยค่อนข้างจะแปลกประหลาดเข้ากับคนอื่นค่อนข้างจะยากซะด้วยนะผมเป็นสายขวางโลกนะผมทำให้คุณค่อนข้างจะเหนื่อยของความรักความสัมพันธ์ไม่ใช่น้อยแต่ถามว่าเขาจะมีพฤติกรรมที่แบบว่าไปนอกจงนอกใจออกนอกลู่นอกทางไหมไม่อย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะคนที่ถือไพ่ Hanged Man เนี่ยจะเป็นลักษณะที่นิสัยจะแปลกประหลาดแล้วก็เวลาที่เขาอยากเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะไปอยู่ตามลำพังของเขาเป็นหลักแล้วครับผมแต่ถามว่าเขาไม่มีคนอื่นหรือไปอะไรไหมไม่มีแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะเป็นลักษณะที่นิสัยของเขาจะขวางโลกสักนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับชาววันอาทิตย์น่าจะเจอคนที่นิสัยค่อนข้างจะแปลกประหลาดแล้วก็มีความเอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างจะสูงมากพอสมควรแล้วก็เป็นปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆได้เช่นกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมขอดูดวงความรักนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์สำหรับคนมีคู่นะครับผมที่เกิดในเดือนกรกฎาคมด้วยนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะผมเอาจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความนอกอกนอกใจเกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวอะไรเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วค่อนข้างจะมีความซื่อสัตย์แล้วก็รักกันเป็นอย่างดีนั่นแหละครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมองไปอนาคตร่วมกันมากพอสมควรเลยนะในบางคนเนี่ยอาจจะมองไปถึงขั้นที่อยากจะตบอยากจะแต่งกันซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้แต่ว่านะครับผมบางครั้งก็ท้อกับนิสัยของเขานั่นแหละครับผมที่แบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะผมเดี๋ยวเรียกได้ว่าเดี๋ยวก็น่ารักเดี๋ยวก็น่าถีบอะไรประมาณนี้เลยนะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามผมวันไหนที่เขาดีก็ดีดีวันไหนดีก็ดีใจหายวันไหนจะร้ายก็สร้างความปวดหัวให้คุณไม่รู้จบนะครับผมทำให้ถึงแม้ว่าคุณจะมองเขาในแง่ดีถึงแม้จะอยากมีอนาคตร่วมกันถึงแม้จะเห็นในความรักความซื่อสัตย์แต่บางครั้งก็เบื่อหน่ายกับนิสัยใจคอของเขาไม่ใช่น้อยเช่นกันนะครับผมมาช่วงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาละหองละแหงกับนิสัยที่แปลกประหลาดแล้วก็เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยจะได้ของเขานั่นแหละครับผมแต่อย่างไรก็ตามก็คุณและเขาก็ยังคงรักกันดีอยู่นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เพียงแต่ว่านิสัยอาจจะยังไงครับค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้กับคุณสักหน่อยเท่านั้นเองนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ก็เจอทั้งแบบว่าไพ่ทั้ง Emperor ทั้ง Hangman เนี่ยก็ค่อนข้างจะปวดหัวไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับผมต่อไปนะผมมาดูดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอาทิตย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุย ที่เกิดในวันอาทิตย์ ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวคนที่มีคนคุยนะครับ ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผม สำหรับชาวคนที่มีคนคุยนะครับผมดวงความรักของคุณกับคนมีคู่นี้จัดว่าใกล้เคียงกันเลยนะผมดวงความรักของชาวคนที่มีคนคุยเนี่ยคุณก็เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะชัดเจนเหมือนกันนะครับผมเขาไม่ค่อยจะให้ความชัดเจนกับคุณสักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะไปเจอกับพวกหรือว่าสายโลกส่วนตัวอีกแล้วนะผมหรือในบางคนหนักกว่านะผมเพราะว่าไพ่ของ High Priestess เนี่ยบางทีอาจจะหนักกว่า Hangman นะผม High Priestess เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าการทำตัวลึกลับซับซ้อนเข้าถึงยากอารมณ์อ่อนไหวและก็อาจจะหมายถึงปัญหาเรื่องมือที่3ที่ตัดไม่ขาดก็เป็นไปได้ทำให้คุณค่อนข้างจะปั่นป่วนกับความสัมพันธ์ของคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ไม่ใช่น้อยไม่ว่าในบางคนอาจจะไปเจอกับนิสัยของเขาที่ดูลึกลับซับซ้อนมากเกินไปหน่อยหรือในบางคนอาจจะไปเจอว่าเขาอ่ะมีมือที่3หรือมีอะไรเป็นตัวเป็นตนก็เป็นไปได้ทำให้คุณค่อนข้างที่จะเกิดความลังเลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่น้อยนะผมความลังเลว่าจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะผมเพราะว่าคุณก็ไม่อยากที่จะเป็นที่2รองใครเช่นกันนะครับผมความรักเป็นเรื่องของคน2คนไม่ใช่เรื่องของคน3คนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยคุณค่อนข้างจะปั่นป่วนกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่น้อยแต่ถ้าเขาไม่ได้มีใครนะผมถ้าเขาไม่ได้มีใคร ก็เขาทำตัวลึกลับมากเกินไปหน่อยนะผมทำตัวแบบว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมากเกินไปหน่อยนั่นแหละครับผมทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหมือนจะรับนิสัยเขาไม่ค่อยจะได้ แล้วก็เกิดความลังเลขึ้นมาไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีคนคุยว่าจะเอายังไงนะครับผมเพราะเวลาที่เขามาดูแลคุณเนี่ยเขาก็ทำตัวน่ารักกับคุณซะเหลือเกิน แต่วันไหนที่เขาจะร้ายใส่คุณเขาก็ร้ายซะเหลือเกินเช่นกันนะผมเรียกได้ว่าคล้ายๆคนมีคู่เลยนะผมวันไหนที่เขาจะหวานใส่คุณก็ทำตัวประดุจดังเจ้าหญิงเลยนะถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะครับผมถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขาเข้ามาดูแลคุณประดุจดังคุณเป็นเจ้าหญิงเลยนะแต่วันไหนที่เขาจะดุเขาจะหายไปเขาก็หายไปเฉยๆวันไหนที่เขาจะร้ายใส่คุณเนี่ยเขาก็จะดูเป็นคนที่ร้ายกาจเป็นคนที่พูดจาไม่ถนอมน้ำใจคุณเลยได้เช่นกันนะครับผมอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมากพอสมควร แต่ไม่แน่เหมือนกันนะครับบางทีเพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่3นะครับผมวันไหนที่เขามีเวลาให้คุณเขาก็เลยมีเต็มที่วันไหนที่เขาไปอยู่กับมือที่3เขาก็เลยมาหาเรื่องคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะคืบหน้าและก็ชัดเจนสักเท่าไหร่เลยนะครับผมแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะเป็นเดือนที่ยังคงไม่มีความชัดเจนเช่นเดิมนะผมยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศนะผมยังคงไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือออกก้อยนะผมเรียกได้ว่าออกได้ทุกหน้าเลยนะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะผมไม่ว่าจะออกเป็นหน้าที่ว่าเขา จะทำตัวดีขึ้นหรือว่าไปจบความสัมพันธ์กับมือที่3แล้วก็มาเป็นแบบว่าเป็นทองเป็นทรัพย์สมบัติให้คุณเลยเพราะว่าไพ่ของคุณในบทสรุปออกมาเป็น7ถ้วยแล้วผมหรือเขาอาจจะแปลงร่างกลายเป็นปีศาจให้คุณเลยก็เป็นไปได้เช่นกันเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่รู้จะไปซ้ายหรือจะไปขวาหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจนมากขึ้นเลยนะผมเรียกได้ว่าเป็นวิมานในอากาศแล้วก็ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยเอาซะเลยนะผมสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับดวงความรักของชาววันอาทิตย์สำหรับคนที่มีคนคุยนะครับขอดวงความรักนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนที่มีโห เรียกได้ว่าหน้าของคุณเนี่ยออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะผมมีโอกาสที่คุณจะเจ็บหนักกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่ก็มีโอกาสเช่นกันที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กันไปกับเขานะครับผมเรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เอายังไงอะครับไม่ซ้ายก็ขวาไม่หัวก็ก้อยนะผมเป็นเดือนที่คุณจะได้ความชัดเจนหรือความมั่นคงมากพอสมควรเหมือนกันนะไม่ว่าความมั่นคงจากการที่สลัดเขาหลุดไปจากชีวิตเพราะว่าเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรืออีกทางหนึ่งก็คือคุณอาจจะได้รับการเริ่มต้นได้รับคำมั่นสัญญาที่จะทำตัวให้ดีมากกว่าเดิมหรือว่าจบยุติกับมือที่3ที่มันเกิดขึ้นที่ปัญหามันเรียกได้ว่าตอนนี้ออกได้ทั้งหัวทั้งก้อยเลยนะครับผมไม่เจ็บหนักก็ดีไปเลยนะผมแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะขมวดปมและคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากเขาอย่างแน่นอนเพราะว่ามีทั้งตัว Queen of วอนเนี่ยหมายถึงความมั่นคงกับความรักขึ้นมาแล้วก็มีไพ่แห่งการเริ่มต้นแต่อย่างไรก็ตามมันมี10ดาบมาประกบด้วยแล้วผมแล้วก็ไพ่บทสรุปจริงๆของคุณเนี่ยเป็น7ถ้วยเพราะฉะนั้นออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาออกได้ทั้งหัวทั้งก้อยแต่อย่างไรก็ตามความรักที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่คลุมเครือจะชัดเจนขึ้นแน่นอนในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับว่าจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีสำหรับชาวคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับผมขอให้คำตอบมันเป็นไปตามที่คุณหวังไว้ละกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับต่อไปนะผมมาดูดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันอาทิตย์กันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับขอดวงความรักนะครับ ของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับ ที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงปลายเดือนมิถุนาก่อนจะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมโหเรียกได้ว่าทั้งสามแบบเลยนะครับผมไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยถือว่าเป็นช่วงดวงตกสำหรับชาววันอาทิตย์ก็แล้วกันนะครับผมในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมสำหรับชาวโสดก็เช่นกันนะครับผมเรียกได้ว่าในบางคนเนี่ยอาจจะเจ็บหนักมานะผมอาจจะเจอกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความหึงหวงเรื่องของการทรยศหักหลังกันมาแบบสดๆร้อนๆเรียกได้ว่าแผลสดใหม่เลยนะครับผมไปเจอใครไปคุยกับใครเอาไปเจอว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วไปเจอภาวะของความหึงความหวงเจ้าของเขามาหึงหวงใส่คุณแล้วก็คุณต้องมานั่งเจ็บปวดต้องมานั่งผิดหวังเสียใจหนักพอสมควรเลยนะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้เรียกได้ว่าไม่ประสบกับความสำเร็จในความรักเอาซะเลยนะผมทำให้ชาววันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างจะปิดตัวเองมากพอสมควรค่อนข้างจะเบื่อหน่ายความรักมากพอสมควรในช่วงปลายเดือนมิถุนายนเลยนะครับผมเรียกได้ว่าไปเจอใครไม่เจอว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็อาจจะคุยอยู่เดี๋ยวเขาก็ชิ่งไปหาคนอื่นซะอย่างนั้นนะครับผมผิดหวังซ้ำๆซากๆนะผมเพียงแต่ว่าพอเข้าสู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับผมชาวโสดเตรียมตัวเลยนะคุณมีเกณฑ์นะผมดวงความรักเปิดนะผมมีเกณฑ์ที่จะได้โฟกัสกับใครนะผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่ใครจะเข้ามาหาคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมช่วงนี้จะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะผมจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าคุณทิ้งคราบนะผมทิ้งความเจ็บปวดแล้วก็สามารถ move on ไปได้อย่างรวดเร็วเอาซะด้วยนะผมผิดหวังซ้ำๆซากๆโดนหักหลังโดนอะไรมาท้อไหมไม่มีท้ออยู่แล้วนะผมสำหรับชาววันอาทิตย์อย่างเรานะผมสามารถที่จะลุกขึ้นมาใหม่เริ่มต้นความรักขึ้นได้ใหม่เสมอนะครับผมแล้วก็มีค่อนข้างจะมีคนเข้ามาหลายคนเอาซะด้วยนะผมเรียกว่าต้นเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่โอ้โหดวงความรักเปิดมากๆนะผมคุยกับใครใครก็หลงเสน่ห์นะผมคุยกับใครเขาก็หลงในคารมของคุณนะผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมเรียกได้ว่าลืมความผิดหวังที่ผ่านมาเลยนะครับผมสำหรับชาววันอาทิตย์เป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมแบบสุดๆเลยนะในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่เดือนกรกฎาคมประมาณกลางๆเดือนเลยนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่จริงจังจริงใจซะด้วยนะผมหลังจากที่ลองผิดลองถูกกันมาหลายคนในช่วงต้นเดือนนะครับผมสุดท้ายแล้วจะมี1คนในนั้นนะครับผมที่จะเป็นคนที่ ดูมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์มากที่สุดนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางกฎหมายก็เป็นไปได้เพราะไพ่ของคนมีตัว justice นะครับผมหรือถ้าไม่ใช่เนี่ยคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่ออกแนวโผงผางตรงไปตรงมานะผมออกแนวเป็นคนซื่อๆนะผมเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มีคนที่รักเดียวใจเดียวเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่คุณจะโฟกัสกับเขาได้แน่นอนนะผมเรียกได้ว่าลืมความเจ็บผิดหวังลืมความเจ็บปวดที่ผ่านมาได้เลยนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่จริงจังจริงใจมากกว่าเดิมแน่นอนในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวโสดที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าชาวโสดจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับผมขอดวงความรักนะครับ ของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักของชาวโสดนะเอาจริงๆคนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะดีในอะไรหลายๆอย่างเลยนะผมแต่ว่าปัญหาของเขาและคุณนะครับผมอาจจะมาจากการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยห่วงพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปและมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขี้หึงมากเกินไปหน่อยแล้วก็ทำให้คุณกับเขานะผมถึงแม้จะมีอะไรที่ตรงกันหลายอย่างเพราะว่าเขาออกแนวเป็นคนตรงไปตรงมาด้วยไหมครับก็เลยจะเป็นสายที่ค่อนข้างจะบู๊ค่อนข้างจะชวนทะเลาะมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมทำให้คุณก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะรู้สึกว่าเขาก็จริงจังนะผมเขาก็เป็นคนจริงจังจริงใจเป็นคนที่โผงผางตรงไปตรงมามากพอสมควรนะครับผมเพียงแต่ว่าบางทีด้วยความที่เขาเป็นคนตรงมากเกินไปหน่อยนี่แหละครับผมทำให้คุณก็เหมือนกับว่า จะเปิดก็เปิดไม่สุดเอางี้ดีกว่านะครับผมจะไม่ใช่หนุ่มหรือสาวสายโรแมนติกที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผมจะเป็นสายแบบสายจริงจังสายจริงใจแล้วก็เป็นสายบู๊เหมือนกันนะครับผมทำให้คุณเนี่ยก็มีความรู้สึกไม่ค่อยจะไว้ใจสักเท่าไหร่ว่าจะไปกันรอดไหมนะผมถามว่าจะชอบไหมมันชอบประมาณหนึ่งเลยนะคนที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะผมคนที่คุณจะโฟกัสแต่ถามว่าจะถึงขั้นที่จะได้ลงเอยกันเลยไหมได้คบหากันเป็นแฟนเลยไหมคุณจะมีความรู้สึกว่าอยากจะดูกันไปนานๆก่อนดีกว่าเพราะว่าจะมีนิสัยอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยจะโอเคสำหรับความรู้สึกคุณเท่าไหร่นะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของความตรงไปตรงมามากเกินไปของเขานี่แหละครับผมแล้วก็ความเป็นสายบู๊ของเขามากเกินไปหน่อยนี่แหละครับผมทำให้คุณค่อนข้างที่จะไม่เปิดใจรับเขาเต็มที่แต่อย่างไรก็ตามก็จะเป็นคนที่จริงจังจริงใจกับคุณแล้วก็มาทำให้คุณลืมความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาได้แน่นอนนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์สำหรับชาวโสดที่เกิดสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผม ครับผมและสำหรับวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาววันอาทิตย์เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ